มาแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้วันอาทิตย์เราก็จะมาเล่นเกมกันนะ เล่นได้แป๊บหนึ่งอีกแล้ว เราไปกันสองคนแล้วป๊าตอนนี้ยังไม่มีคน เล่นแล้วก็เดี๋ยวรอเรียกเพื่อน รอเพื่อนมา กดก่อน มีว่าจะเล่นเป็นกิกซี่นะ แบบบางๆเบาๆ มีน่าจะมีคนแบกทีมอยู่แล้วมั้ง ไม่มีใครฟาร์มหรอ มีแหละ เดน อ่านว่าอะไรอ่ะ สวัสดี โอ้โห ชื่อยาวมาก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง supertsuki ครับ เดี๋ยวตานี้มีจะเป็นกิกซี่ เอาบางๆก่อน ดูดิกิกซี่เราจะไหวไหม เรียกเพื่อนเพื่อนยังไม่มาเลยอะเพื่อนยังไม่ตื่น เหมือนไม่ได้ยินเสียงไหมอะทีมนี้หรอ วันหยุดหน้าคนเล่นเก่งๆน่าจะเยอะนะ
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินเสียงไหมอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ใน stream มีเสียงพูดไหมอ่ะ ทำไมอันนี้มันไม่ขึ้นวะเสียง อุ๊ย ได้ยิน อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ
ละสายตาจากฉันไม่ได้ละสิ
อุ้ย โอ้ย เกือบโดนแก๊กจกอะ
ฉันเต้นไม่สวยหรอ
มันพาเพื่อนมา โอ้โห โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ใจเย็นๆดียังไม่ได้ตั้งตัวเลย อาปะ กลับบ้านก่อนไหม โอ้ยมันเกือบจกโดนอ่ะอื้อหือ
ความสามารถแค่นี้
แก๊ก โอ้ยมากลับบ้านดีกว่าวะ
ยังไงก็ตาม
เดี๋ยวมันเอาแน่เลยเดี๋ยวตายแน่เลย
ทันหรอก
กลับก่อนละกัน ไลฟ์ต่อไปไลฟ์รูบิกได้ปะ ไลฟ์รูบิกเลยเหรอ อันนี้ตามมาจากรูบิกเหรอ รูบิกก็เอาสกิเล่นนะ
หนึ่ง สอง สาม
ฝึกมืออยู่ยังไม่เก่งเท่าไหร่แต่ว่าไม่เกิน1 นาทีอะที่เห็นเล่นอยู่อะ ผมเล่นช้าอ๋อ รูบิกอะเหรอ
เก้า ชิด เก้า
สกิฝึกมืออยู่ ไม่เกิน1 นาทีประมาณ30กว่า30บางทีก็ได้20กว่า แล้วแต่จังหวะก็ยังไม่นิ่งอะถ้านิ่งๆก็ประมาณ30กว่าวิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหนื่อยจังเลย
ทำไม ไอ้นี่ มันมากับ แก๊กทำไมมันมากับเลนกลางวะฝั่งนู้นอะ เนาะ
การแสดงเริ่มขึ้นแล้ว
ป้องกันตัวเอง <laughs> เปิดวงป้องกันตัวเองมันลุมมีอะสองคนคิดดูดิ อะไรทำไมไม่ไปลุมตัวเก่งๆถึกๆเขาเรียกว่าอะไรแข็งๆอะมาลุมอะไรบางๆวะเนี่ย กับ
ความสามารถแค่นี้
อ้าว
ตามฉันไม่ทันหรอก
ใครเปิดวาร์ปวะ โอ้ย <laughs> อยู่ไหนอะ
หนึ่ง สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมานาหมดอะ
สาม
ขอบคุณกลับบ้านก่อน ใครเข้ามาทักทายพิมพ์พูดคุยกันได้นะ เดี๋ยวจะได้อ่านคอมเมนต์ด้วย อันนี้เล่นไปด้วยนะ จะให้สกิ stream แล้ว โอ้ เขาไม่ตายปะนั่นไม่ใช่ป้าเหรอ ทำไมไม่เอาไอ้ตัวนั้นมันเหลือเลือดอีกกระจึงนึง
Enemy ultimate. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เดี๋ยววันหลังต้องให้สกิมาไลฟ์รูบิกเนาะไลฟ์เล่นรูบิก
An ally has been defeated.
ulti ยังไม่พร้อมอ่ะ อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห ห้าวหาญเกินไป เข้าจังหวะไม่ถูก ลนไปหน่อย เอาใหม่ เฮ้ย กระตุกป้าตายเหรอ ทีมเราไม่มีแท้งเหรอ
Your tower has been destroyed.
อ๋อตัว ใครแกโอ้โห มันเอาเพื่อนมา มีไปสู้กับแก๊กอ่ะ อุ้ยค้างอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หน้าจอดำแป๊บหนึ่งนะ หน้าจอดำแป๊บหนึ่งทุกคน มันค้างหมามีไปโดนสาย มันเหมือนไม่ค่อย work เลย ดีครับผม FC ขอบคุณครับ สายไม่เข้าด้วย เฮ้ย มายังอ่ะ รอแป๊บหนึ่งนะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
เหนื่อยจังเลย
เล่นด้วยได้ไหม ได้ ได้ พี่บูมาใหม่อีกแล้ว ไม่มีใครอยู่ใน Discord เลยออกมา อูเราแพ้แน่เลยเนี่ย ป้ายิงมัน เอ้ามามีเข้าวงใครวะ โอ้กลับไม่ทันแล้วเอ้า เพื่อนให้กลับ โอ้ยป้าสายมันหลุดอีกแล้วว่ะเออเนี่ยพอไปเปลี่ยนแบตแล้ว ไปเปลี่ยนแบตแล้วไอ้นี่ว่ะ มีปัญหาแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวหน้าจอดำแป๊บหนึ่งทุกคน หนีก่อนด้วย มันไม่เข้าอ่ะ มันเป็นไรอ่ะ เนี่ยมันไม่เข้าอ่ะเสียงมันออกตรงนี้ด้วย กี้โทรศัพท์มีเป็นไรไม่รู้อ่ะ
ทำไม
เนี่ยเสียบ มันไม่เข้าเลยอ่ะพอไปเปลี่ยนแบตมา
เนี่ยเอา
เออมันเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะ
เดี๋ยวต้องให้กิเล่นแทน
ไม่รู้ตอนนี้มันไม่เข้าเลยอ่ะ จอดำแล้ว
กิลองเสียบได้ปะ
ไม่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 
ไม่ขอลองแป๊บนึง
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวก่อน มีกำลังแก้อยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ไง
ก็คือมันจะเป็นเป็นหายหายอ่ะมันจะเป็นเป็นหายหายอ่ะ แมปอะไรวะ เมื่อ
ไม่ใช่โรบอกนะ
เมื่อกี้เข้าโรบอกเหรอ เนี่ยมันค้างอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ
ลองได้ไหมตัวของกีไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวอาจจะต้องลงก่อน ทุกคนเดี๋ยวมีอาจจะต้องลงก่อนมันค้างอ่ะ โอ้ย มันไม่ขึ้น มันเกี่ยวกันไหมอ่ะ ป้าตายเลยได้ไหมเดี๋ยวมามีขอลงก่อน ไม่เรายอมแพ้เลยได้ไหม
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
มันว่ามีเดินช้าแล้วเนี่ย ทุกคนเราขออภัยมันค้างอยู่ตรงนี้ ตอนนี้มันค้างอยู่นะ เดี๋ยวมีต้องอาจจะไปต้องไปทำอะไรกับมัน มันดูตาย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  ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันเป็นอะไร เฮ้ยไอ้ยะ เดี๋ยวมีโดนรายงานแน่เลยว่ะ โอ๊ย ไอตัวนั้นมันบินมา <laughs> เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวขอลงแป๊บนึง เดี๋ยวขอไปเซตใหม่ก่อน อันเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าโทรศัพท์ไปเปลี่ยนแบตมาหรือว่ามันสายอะไรมัน ยังไงนะ เดี๋ยวมีมาเดี๋ยวแป๊บนึงนะ